ที่ติดตามความคืบหน้าคดีใหญ่นะครับท่านผู้ชม การยิงสจ.โต้งเสียชีวิตในบ้านของนายสุนทรวิลาวัลย์ ซึ่ง เป็นนายกอบจ.ปราจีนบุรีโดยที่เกิดเหตุตำรวจควบคุมตัว7คนรวมถึงนายสุนทร หลังจากเข้าไปในบ้านพักพบศพของสจ.โต้ง ดำเนินคดีส่งฟ้องต่อศาลไปส่งฝากขังต่อศาลทั้งหมดไม่ได้รับการประกันตัวรวมถึงนายสุนทร คดีนี้ เป็นที่สนใจเนื่องจากเป็นกรณีที่มีคลิปเสียงปรากฏออกมาด้วยนะฮะ ลักษณะมีการโต้เถียงกันเกี่ยวกับ การส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.กับอีกมุมหนึ่ง ประเด็นเกี่ยวกับอิทธิพล ถ้าท่านผู้ชมจำได้ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา คุณทักษิณชินวัตรอีกแล้ว
ค่ะ
ก็พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกันโดยระบุว่ากรณีของสจ.โต้งผู้เสียชีวิตเนี่ย เคยมาเสนอกับพรรคเพื่อไทย ต้องการจะส่งภรรยาก็คือสจ.จอย ลงสมัครนายกอบจ.ในนามของเพื่อไทย โดยยืนยันว่าโกธรหรือนายสุนทรสนับสนุน คือกรณีคุณสุนทรเนี่ยเป็นที่ทราบกัน แม้เจ้าตัวจะไม่ได้สังกัดแต่ลูกสาวคุณกนกวรรณก็อยู่กับพรรคภูมิใจไทย ประเด็นที่คุณทักษิณวันนั้นก็พูดกันถึงลักษณะเรื่องการแข่งขัน ผู้มีอิทธิพล ในพื้นที่ แล้วใช้คำว่าต้องกวาดล้างให้เกลี้ยง ที่มาก่อเหตุลักษณะอย่างนี้คงจะจำได้ วันนี้ตั้งแต่เช้า ตำรวจสนที่กำลังทั้งจากชุดสืบภูธร2ชุดสืบปราจีนบุรี หน่วยบริการพิเศษปราจีนบุรี รวมถึงกองปราบ ลงพื้นที่ปฏิบัติการทลายรังนักเลง EP 1โดยนำหมายศาลปราจีนบุรีเข้าตรวจค้นพื้นที่เป้าหมาย เป็นบ้านพัก 5 จุดของบุคคล 4 คน ที่อาจจะมีความเกี่ยวข้องและเชื่อมโยงกับโกธรหรือนายสุนทร เป็น อยู่ในพื้นที่อำเภอศรีมหาโพธิ์3 จุด 2 คน คือผู้ใหญ่แอดกับนายโจ้ อำเภอประจันตคาม 1 จุดก็คือนายเต็งหนึ่ง และอำเภอบ้านสร้างปราจีนบุรีอีก1 จุดก็คือนายพงศกรหรือกรเลขาส่วนตัวของนายสุนทร ตำรวจแบ่งกำลังเป็น5 ชุดลงพื้นที่ ชุดแรกเข้าตรวจค้นที่กรอกสมบูรณ์ศรีมหาโพธิ์พื้นที่ของผู้ใหญ่แอด
ภายในมีเนื้อที่ขนาดประมาณ 3 ไร่เศษค่ะ เป็นที่ทำการผู้ใหญ่บ้านและโรงงานรีไซเคิลขยะของเก่า จากการตรวจค้นมีคนงาน 2 คนอยู่ในโรงงานแล้วก็บ้านพัก คนงานรายหนึ่งขึ้นเสียงกับตำรวจเล็กน้อยด้วยนะคะ เนื่องจากเขาต้องการจะบันทึกวิดีโอตอนที่ตำรวจเข้าตรวจค้น ก่อนที่จะนำเข้าตรวจค้น แล้วขณะที่ค้นก็พบอาวุธปืน2กระบอกในบ้านคนงานเป็นปืนลูกโม่ขนาด.381กระบอกพร้อมเครื่องกระสุน22นัดและเป็นปืนแมกกาซีนขนาด.3801กระบอกพร้อมเครื่องกระสุนจำนวน13นัด โดยลุงที่ดูแลแสดงตนว่าเขาเป็นเจ้าของแล้วก็แสดงทะเบียนปืนทั้ง2กระบอกด้วยตำรวจตรวจแล้วก็ยึดเอาไว้เพื่อจะนำไปตรวจสอบอย่างละเอียด
การตรวจค้นไม่พบสิ่งผิดกฎหมายและตัวผู้ใหญ่แอดแต่ประการใด ขณะที่ตัวลุงที่ดูแลบอกพบผู้ใหญ่แอดครั้งสุดท้ายเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ผู้ใหญ่แอดไม่ได้มีท่าทีกังวลกระวายหรือเครียด ตัวเองมีหน้าที่เฝ้าพื้นที่ให้ผู้ใหญ่แอดมานานกว่า2 ปี เป้าหมายในการตรวจค้นในส่วนที่เกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่แอดมีข้อมูลว่าเพราะในวันเกิดเหตุยิงสจ.โต้งเนี่ย
ผู้ใหญ่แอดได้เข้ามาที่บ้านของโกธรเพียงชั่วเวลาหนึ่งก่อนจะออกจากบ้านไปแล้วสจ.โต้งก็มาที่บ้านของโกธรจากนั้นถูกยิงเสียชีวิต
เป้าหมายที่ศรีมหาโพธิ์อีกจุดหนึ่งก็คือบ้านนายโจ้
เนื่องจากพบพฤติการคล้ายคลึงกับผู้ใหญ่แอดค่ะคือเข้าไปที่บ้านของโกธรแล้วก็กลับออกไปก่อนที่สจ.โต้งจะเข้ามาแล้วถูกยิงเสียชีวิต บ้านของนายโจ้เป็นโรงงานขยะรีไซเคิลตั้งอยู่ริมถนนสาย304นะคะจากการตรวจค้นไม่พบตัวนายโจ้และสิ่งผิดกฎหมาย ลูกจ้างบอกค่ะว่านายโจ้ อายุประมาณ40กว่าๆจำไม่ได้ว่าเจอครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ปกติก็จะไปไปมาๆระหว่างกรุงเทพกับที่นี่เห็นแวบๆล่าสุดก็ตอนเช้าน่าจะมาค้างที่โรงงานก่อนจะกลับกรุงเทพแต่จำไม่ได้ว่าเมื่อไหร่แล้วผู้ใหญ่แอดก็มักจะให้ลูกน้องเอาของมาลงที่โรงงานตลอด
พื้นที่แล้วเขามีเพื่อนฝูงหรือว่างี้ไหม
ไม่เห็นมีพาใครมานะมาก็มาคนเดียวถ้ามานี่ก็นอนเนี่ย
แล้วกับผู้ใหญ่แอดนะครับ
ผู้ใหญ่แอดอ๋อเขาก็ส่งของซื้อเอาของโรงงานมาลงที่นี่ตลอด
อ๋อเพราะเขาก็ทำของเก่าเหมือนกันใช่ไหม
เขารับของจากโรงงานครับผม
แสดงว่าพี่โจกับผู้ใหญ่แอดนี่ก็สนิทกัน
โอ้ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเลย
พี่โจอายุเท่าไหร่ได้พี่
40 ต้นๆก็เห็นอยู่แวบๆอยู่
แวบๆนี่มาค้างที่นี่ไหมหรือว่าแวบๆแบบไหน
เห็นตอนเช้าอ่ะคงค้างอ่ะ
ที่และไอ้ธุรกิจนั้นมันก็คือของพี่โจเหรอ ที่รับซื้อ
อันนี้ก็ให้แม่เขาไปหมดแล้ว
เมื่อเช้าตำรวจมาใช่ไหม
มากลับไปหมดแล้วมาแป๊บเดียว
เขาได้มีการเอาอะไรไปบ้างยึดอะไรไป
ไม่มีก็ มาขอตรวจค้นแล้วก็กลับไปแล้ว ไม่ได้เอาอะไรไปเลย
ขณะที่การตรวจค้นเป้าหมายบ้านนายเต็งหนึ่ง ในอำเภอประจันตคาม เจ้าหน้าที่ไม่พบตัวนายเต็งหนึ่งและสิ่งของผิดกฎหมายแต่ที่นี่ก็พบปืน
เป็นปืนพกสั้นแบบแมกกาซีนขนาด 9 มม. 1 กระบอกมีซองบรรจุกระสุน1ซองเครื่องกระสุนปืนขนาด 9 มม. 43 นัดเบื้องต้นพบว่ามีเอกสารใบทะเบียนตำรวจยึดเอาไว้นำไปตรวจสอบนะคะส่วนตัวนายเต็งหนึ่งก็ไม่เจอตัวค่ะ
สุดท้าย ที่บ้านนายกรที่อำเภอบ้านสร้างที่ตำรวจเข้าไปตรวจค้น ที่นี่ พบปืนลูกโม่ขนาด.22และกระสุนปืน6นัด ลูกกระสุนปืนลูกซอง5นัดไปเรียกครอบครองปืนแต่
มันไม่ตรงกับปืนและเครื่องกระสุนปืนที่ตรวจยึดได้
ก็แจ้งข้อหาก่อนจะเชิญตัวนายกรมารับทราบข้อกล่าวหาที่ภูธรปราจีนบุรี ทั้งนี้ล่าสุดนะครับทุกผู้ชม นายพงศกรหรือนายกรเลขาส่วนตัวของคุณสุนทรวิลาวัลย์หรือกัวทรก็เข้าให้ปากคำรับทราบข้อกล่าวหา
เรื่องอาวุธปืนนะคะที่มีการเข้าไปตรวจค้นแล้วก็ยึดมาได้นายกรบอกนะคะบอกว่าปืนนี้เป็นของพ่อส่วนเครื่องกระสุนมีมานานแล้วกว่า10 ปีจำไม่ได้ว่ามีที่มายังไงซึ่งเครื่องกระสุนที่พบเจอในตู้เซฟก็ไม่เคยนำมาใช้งานในคดีที่เกี่ยวกับเรื่องอาวุธปืนตนเองไม่มีความกังวลใจใดๆ
นายกรยืนยันว่าตนเองไม่เคยมีอิทธิพลใดๆเพราะไม่เคยทำผิดกฎหมาย ส่วนผู้ใหญ่แอดก็รู้จักกันเป็นปกติเพราะเป็นนักการเมืองท้องถิ่น แต่ไม่ได้ทำธุรกิจด้วยกัน ส่วนนายเต็งหนึ่งไม่รู้จัก นายโจ้รู้จักในฐานะเพื่อนจังหวัดเดียวกันไม่ได้สนิทกัน
ของพ่อครับถูกต้องตามกฎหมายครับกระบอกเดียวครับแล้วก็มีกระสุนโดยไม่มีปืนนานแล้วอยู่เป็น10 ปีแล้วจำไม่ได้มายังไงก็ไม่รู้เจอในเซฟไม่ใช้ครับผมเราไม่มีอิทธิพลครับ อิทธิพลมันต้องทำความผิดกฎหมาย
กับผู้ใหญ่แอดอะไรพวกนี้พี่กรณ์รู้จักไหมคะ
นักการเมืองประจิตรู้จักกันหมดครับ
ไปทำธุรกิจร่วมกันด้วยไหม
ไม่ได้ทำเรื่องกันครับ
แล้วนายโจ้กับเต็งหนึ่งรู้จักไหมครับ
ไม่รู้จักครับโจ้รู้จักครับแต่ว่าไม่สนิทกันครับก็เพื่อนกันครับคนในจังหวัดเดียวรู้จักกันหมดครับ ครับผมไม่มีอะไรครับ
นี่ฮะท่านผู้ชม อันนี้คือเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาปฏิบัติการเข้าตรวจค้น5จุดของคนสำคัญ4คนที่ใกล้ชิดกับคุณสุนทรวิลาวัลย์ ขณะที่ย้อนกลับไปเมื่อวานตำรวจก็เดินหน้าสอบปากคำผู้ที่ ต้องเรียกมาสอบปากคำ ตั้งแต่ช่วงเช้าก็เรียกดาบใจซึ่งเป็นหนึ่งในตำรวจที่ดูแลความปลอดภัยให้สจ.โต้ง เป็นคนที่อยู่หน้าบ้านขณะเกิดเหตุมาสอบปากคำ ช่วงสายหนึ่งในตำรวจอีกนายที่ดูแลความปลอดภัยสจ.โต้งก็ถูกเรียกมาสอบปากคำเช่นเดียวกัน ทั้งนี้ ตำรวจก็จะเรียกตำรวจที่ดูแลสจ.โต้งที่เหลือเข้าให้ปากคำทั้งหมดรวมถึงบุคคลที่เกี่ยวข้อง ขณะเดียวกัน ในส่วนของผู้บังคับการภูธรปราจีนบุรีพลตำรวจตรีภูมินทร์สิงหสุดท่านบอกนะครับทุกผู้ชม พยานแวดล้อมสอบไปแล้ว4ปากคือลูกเขยของโกธร
หลานโกธรและแม่บ้านที่สจจอยภรรยาของสจโต้งโทรศัพท์ไปให้ช่วยดูแลสจโต้งรวมถึงยังมีแม่บ้านอีก1คนนะคะแต่ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุ
นอกจากนั้น ฟังจากพันตำรวจเอกประสงค์สิริทิพวานิชรองผู้การปราจีนบุรีเมื่อวานนี้ ตำรวจยึดปืน4กระบอกที่ยึดมาจากตำรวจ4นายที่ติดตามสจ.โต้งในวันเกิดเหตุ เอามาเปรียบเทียบกับปลอกกระสุนที่เกิดเหตุเพิ่มเติมว่าตรงกันหรือไม่ และ นัดสอบปากคำคนสำคัญอีก2คนท่านผู้ชม ซึ่ง อยู่ในบ้าน แต่อาจจะไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาที่มีการยิงกันไม่ใช่อาจคือไม่อยู่ในช่วงเวลาที่ยิง นั่นก็คือนายกฤษเกษมพันธ์หรือสจ.อุ รองนายกอบจ.ปราจีนบุรี ในฐานะพยานซึ่งปรากฏเสียงในคลิปด้วยคงจะจำได้ ซึ่งเมื่อวันศุกร์เดินทางมาให้ปากคำและตั้งใจจะพูดกับสื่อเล่าเหตุการณ์ว่าเป็นยังไง อันนี้คือสจ.อุรองนายกอบจ.ปราจีนบุรี เนี่ยคนนี้แหละฮะ นอกจากนี้ ตำรวจยังนัดสอบปากคำ นายกอบต.บางเดชะดาบตำรวจศิลปชัยวงศ์นิกรหรือนายกตุ๋ย ซึ่งถูกกล่าวอ้างในฐานะพยานในวันเกิดเหตุด้วย คงจะจำได้เพราะสจ.อุบอก ตอนที่ออกมาด้านนอกแล้วสจ.โต้งกลับเข้าไปหาโกธรรอบที่สอง ตัวเองเนี่ยตอนนั้นอยู่กับนายกตุ๋ย
ค่ะ
แล้วได้ยินเสียงปืน อ้าวตำรวจก็เรียกไปสอบปากคำ ทั้งหมดนี้เดี๋ยวติดตามความคืบหน้ากันต่อนะครับ